Pick your season or occupation. It's time to send in your application. Get to know your short-term friend you only talk to.
ฉันลืมอะไรอีกไหมฉันเหมือนย้ายบ้านอีกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ One Week with me นะคะ ตอนนี้เรากำลังเก็บของเพื่อที่จะไปทำงานที่ทาวน์โฮมกัน ซึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกครั้ง เหมือนตอนที่ดิฉันเรียนเพราะว่าของก็จะเยอะแบบนี้ ซึ่งคงไม่ลืมอะไรแล้วเนาะ
ไม่รู้
โอ๊ย กุญแจรถหายอีกแล้วอะ ไม่เคยมีอะไรอยู่กับเนื้อกับตัวเลยเด้อ
ข้าวคือเอาไปยัง
ยัง แต่ใครเห็นกุญแจรถ
โอ้ย ขับอยู่คนเดียว
พี่จะไปทาวน์โฮมแล้วนะเด็กๆโอ้ตัวหนักมาก พี่จะไปทาวน์โฮมแล้วนะ เข้าใจไหม ทีเล็กมานี่เร็ว bye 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 โอลิฟมานี่เร็ว โอลิฟ bye โอ๊ยโอ๊ย นี่มันอะไรกันครับ ฉันไม่อยู่แค่แป๊บเดียว ของเยอะขนาดนี้เลยเหรอ นี่เรามีสเปรย์แอลกอฮอล์แบบว่าใส่ฟอกกี้ไว้ เพราะว่าพัสดุมาเยอะนะคะ เราจะได้ฉีดฟึดๆฆ่าเชื้อให้หมดเลย แล้วก็ตากแดดไว้ข้างนอกแป๊บหนึ่งก่อนเอาเข้าบ้าน อึจ๊ะ มันจะเป็นแบบนี้ทุกครั้ง ก็คือเวลาที่มาทาวน์โฮมใช่ปะมันก็จะมีพัสดุอยู่หน้าบ้าน วันแรกของการมาทาวน์โฮมก็คือวันที่จะต้องมาเคลียร์กล่องพัสดุนะคะ เหมือนเราจะมา unbox กันอีกรอบแต่ว่าความจริงไม่ใช่นะ เราจะให้ดูแบบเร็วๆว่าอาทิตย์นี้มีกล่องพัสดุอะไรมาถึงเราบ้างนะจ๊ะ นี่เราไปซื้อสีมา อันนี้เป็นสีสเปรย์ เราซื้อมาทำ DIY ของ จ้ะ แค่นี้รีวิวสั้นๆ ว้าว ทุกคนดูนี่ เหมือนดอกจริงเลย แต่นี่คือดอกทิวลิปปลอมนะคะ ร้านนี้มีความแบบสมจริงสูงมากในราคาที่ค่อนข้างน่ารัก ซึ่งดิฉันก็ ฉันไม่สามารถเลี้ยงต้นไม้จริงได้ ในบ้านหลังนี้ทุกสิ่งอะไรที่เป็นสิ่งแวดล้อมคือปลอม <laughs> ฉันสั่งมาทำไม2ใบ ฉันสั่งมาใบเดียว ตายแล้ว กดมาผิดเหรอ ปัดโธ่ หมดแล้วค่ะทรัพย์สินของเรา วันนี้ทำงานเสร็จแล้วทุกคน ในที่สุด finally กิจกรรมของฉันก็ได้หมดลง ทุกคนช่วงเนี้ยฉันเป็นแพนิคเป็นวิตกกับหน้าตัวเองมากเลย คือแบบสิวมันขึ้นเยอะ แล้วก็เป็นรอยค่อนข้างชัด อะไรที่เขาบอกว่าดีเราใช้มาหมดแล้วทุกอย่างเรารักษาความสะอาดมาร์กหน้าอะไรต่างๆ แต่ว่ามันก็ยังขึ้นน่ะ เศร้าปะเราไปปรึกษากับ Eucerin มาเขาบอกว่าปัจจัยที่จะทำให้เราเกิดสิวมันก็มีหลายอย่าง แต่ว่าถ้าเกิดจะเข้าเขาเราที่สุดอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องความมันบนใบหน้ากับเรื่องฮอร์โมน ซึ่งเภสัชกรอ่ะเขาก็แนะนำว่าให้เลี่ยงพวกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ oil อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ใช้โฟมล้างหน้าที่แบบไม่เอียดนั่นแหละ ทุกคนแนะนำเลย ถ้าเกิดใครแบบมีปัญหาผิวหน้าหรืออยากปรึกษาเรื่องปัญหาผิวอ่ะสามารถไปคุยกับเภสัชกรของ Eucerin ได้นะคะเขาให้ปรึกษาฟรีนะคะทุกคนไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย คือถ้าเกิดทุกคนเข้าไปในเว็บไซต์ของ Eucerin อ่ะเขาจะมี Eucerin Live Chat ที่มันจะเป็นไอคอนอันเล็กๆเอาไว้แชทคุยกับเภสัชกรอ่ะเราก็กรอกรายละเอียดนิดหน่อยว่าแบบเรามีปัญหาเรื่องอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเขาก็จะให้เราเข้าไปคุยกับเภสัชกรเลย มันสะดวกมากเลยทุกคนแล้วแบบมันก็คือเป็นบริการที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับพวกปัญหาผิวหน้าปัญหาผิวต่างๆอะไรเงี้ยโดยทีมผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็นอกจากให้คำปรึกษาแล้วเขาก็จะอธิบายเกี่ยวกับส่วนประกอบส่วนผสม แนะนำผลิตภัณฑ์ว่าควรมีส่วนผสม หรือแบบควรเลี่ยงอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างนึงที่สำคัญมากคือมันประหยัดเวลาในการนั่งหาข้อมูลของเราอะทุกคนอย่างเราอะเป็นคนแบบหาข้อมูลเยอะมากแล้วมันก็ใช้เวลานานมาก แล้วก็พอได้คำตอบมาสักอันหนึ่งอะก็ไม่รู้ด้วยว่าคำตอบที่ได้อะมันถูกหรือเปล่า หรือว่ามันตรงกับปัญหาหน้าเราจริง ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยให้เภสัชกรเขาแนะนำไปเลยดีกว่านะคะ ทีเดียวเนาะลองดูนะ ทุกคนทุกคนทุกคนอุ๊ย ของถึงแล้ว iPad Pro M1 ทุกคนเดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ดูกันนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ unbox ในคลิปนี้สามารถติดตามชมได้เพราะว่าอีกแป๊บหนึ่งน่าจะออกแล้วถ้าเกิดได้ดู one week นะคะ เดี๋ยวชมกันจะได้แนะนำฟิล์มแนะนำเคสไปด้วยในตัวเลยเนาะเสร็จงานไป <sighs> กี่ชิ้นไม่รู้สำหรับวันนี้ แต่วันนี้มีอะไรให้ทำเยอะมากเลยอะแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายจะมีคนมาส่งแว่นให้ลอง เพราะว่าเรากำลังจะสั่งแว่นกรองแสงใหม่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 เอ้ยทุกคนเราแนะนำร้านนี้มากเลย เราจะเปิดให้ดู เรารู้สึกว่าเขาเป็นแบรนด์แว่นตาที่แบบเข้าใจผู้บริโภคมาก เขาชื่อแบรนด์ Front นะคะ นี่แบรนด์นี้นะคะ Front Eyewear คือแบรนด์ Front เขาเป็นแบรนด์แว่นตาเนี่ยแหละ ก็คือจะมีทั้งแว่นกันแดดแว่นสายตาอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เราชอบแบรนด์เนี้ยเพราะว่าแบบทรงเขาเกาหลีมาก กรอบสวยมินิมอล แล้วก็มีอีกหนึ่งบริการที่แบบอ่านแล้วรู้สึกว้าวมาก แล้วก็แบบโอเคจ้ะมาได้เลย ก็คือบริการลองส่งแว่นมาให้ลองที่บ้าน แล้วเขาบอกว่ามันเป็นบริการฟรีที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายทุกคน แม้ว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ตามนะ ฉันก็รู้สึกว่าเออนั้นฉันก็ต้องลองแล้วไหม โอ้มาแล้ว ขอบคุณค่ะ ทุกคนแค่กล่องก็แบบ แว่นสวยมากเธอแว่นสวยมาก เกาหลีจริงๆ ฉันชอบมาก เราอะสามารถ add ไลน์ไปเลือกรุ่นแว่นของ Front ที่ชอบได้นะคะ แล้วเขาก็จะเอามาให้ลองที่บ้าน อันเนี้ยเราเลือกมาทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน เดี๋ยวลองใส่ก่อน ว่าไหนมันจะ work อุ๊ย ชอบมากเลยแว่นอะไรที่มันแบบกรอบบางๆแบบเนี้ย เพราะว่ามันดูเหมือนใส่แฟชั่นอะ ขออนุญาตปล่อยผม แล้วคือกรอบแว่นเขามีให้เราเลือกเยอะมาก เราเลือกมาเฉพาะที่เราชอบนะ ซึ่งมันก็เลือกยากมากกว่าจะได้3รุ่นนี้ออกมา เราชอบดีไซน์แบบนี้มากทุกคน คือแบบบางๆ มินิมอลอะไรเงี้ย มันใส่ทำงานก็ได้ ใส่ออกไปข้างนอกก็ได้นะคะ มันยังดูแฟชั่นอยู่ อุ๊ย อันนี้น่ารักมา ก แต่ต้องให้โอกาสน้องอีกคนหนึ่งก่อน อันนี้ เฮ้ย อันนี้ก็น่ารักเถอะ หรือจะอันนี้ดี ยิ่งแบบแว่นที่กรอบเขาใหญ่จะทำให้หน้าเราดูเล็กลงนะคะ <laughs> เอ้ยแต่นะชอบอันเมื่อกี้มากกว่าแฮะ เนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดเราเลือกได้แล้วนะคะ ทุกคนเราก็ทักไปหาแอดมินในไลน์ได้เลย แล้วก็แจ้งค่าสายตาอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อย แต่ว่าโชคดีที่เราอ่ะเป็นคนที่ยังไม่มีค่าสายตาแบบยังไม่สั้นยังไม่ยาว แต่ว่าเรื่องเลนส์กรองแสงคือแบบต้องมาอันดับหนึ่ง เพราะว่าอยู่กับจอทั้งวันนะคะ แว่นกรองแสงสามารถทำให้ถนอมสายตาเราได้จริงๆนะ ทำให้ตาเราไม่ล้าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วที่ฉันจะลงทุนกับแว่นสักทีเนาะ อันนี้แหละคือ ผู้ชนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้คืนพี่ Messenger ก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวรองเนาะ แล้วก็พอชำระเงินรายเสร็จเรียบร้อยแล้ว แอดมินบอกว่าอีกประมาณ 2-3 วัน แว่นตัวใหม่ก็จะมาส่งที่เรานะคะ สะดวกมากเลยเนาะทุกคน ประทับใจที่สามารถลองแว่นได้ก่อนเนี่ยแหละ ลองได้ที่บ้านด้วย เลิศมาก
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าฉีดแอลกอฮอล์ก่อนรับประทานด้วยนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นการรับอาหารที่โซคิวมากเลย แต่ว่าเราต้องมาฉีดซ้ำอีกทีหนึ่งอยู่ดี ว้าว แค่กลิ่นก็ชนะขาดลอย ไข่ออนเซ็น เราลืมซื้อตะเกียบมาทุกทีเลย รู้สึกว่ากินกับตะเกียบแบบข้าวญี่ปุ่นมันน่าจะได้อารมณ์กว่าเนาะ เราจะดูรายการข้าวใส่ไข่ ถ้าเกิดใครสั่งกับข้าวมากินก็ อย่าลืมฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนกินข้าวทุกครั้งนะคะ ยั่วยั่วจ้า อร่อย
31 ชุมชน ชุมชนอ่อนนุช สิน้ำดื่มยันฮี นะคะ
วันนี้แบบมีถ่ายงานแค่แป๊บเดียวเองแต่ก็ ต้องแต่งหน้านะคะ ผมก่อนที่จะม้วนก็ไม่ทำอะไรเลยก็ม้วนไปเลยแต่ว่าเราจะแนะนำนิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้นะใช้แกน 36 นะคะทุกคนเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ อ่ะทำอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็ม้วนไปถึงโคนเลย ค้างไว้แป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นกระเถิบเขาออกมาแล้วก็ม้วนออกงี้ ไม่ต้องเอาแกนออกนะ ก็ม้วนต่อไป แบบนี้ อ่ะมันเห็นปะมันจะได้ประมาณนี้แบบเบาๆอ่ะอย่างนี้เสียบเข้าไปปุ๊บหมุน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 เข้าไปกระเถิบออกนิดนึงแล้วก็นี่ฟืดเนี่ยก็ทำอย่างนี้ทั้งหัวเลยม้วนเสร็จแล้วนะคะมันก็จะเป็นเกลียวๆหลอดๆแบบนี้แหละแต่เราก็เอามาสาง เคล็ดลับให้ผมอยู่รอนนานนะคะก็คือ ไม่สระผม <laughs> นี่คือเรื่องจริงนะทุกคนแบบยิ่งสระผมใหม่ๆผมลื่นอะไรเงี้ยม้วนไปมันก็จะไม่ค่อยอยู่ <sighs> ทุกคนพูดถึงโควิดนะต้องพูดกันสักหน่อยเนาะมีน้อง DM มาเยอะมากบอกว่าช่วงเนี้ยหมด inspiration ในการเรียนมากเพราะมันเรียนออนไลน์เป็นช่วงวัยแห่งการแบบออกไปผจญโลกแห่งการหา passion แห่งการแบบหาตัวตนว่าตัวเองอยากจะทำอะไรอยากจะเรียนอะไรอะไรเงี้ยมันกลับแบบต้องอยู่กับบ้านอยู่กับหน้าจออะไรที่ มันไม่ควรจะเป็นช่วงวัยที่จะต้องมาเรียนแบบนี้เนาะ น้องๆทุกคนแบบอึดใจแบบฮึบๆไว้เยอะๆนะคะแบบฮิวตัวเองให้ได้มากที่สุดอยากทำอะไรตอนนี้ก็ทำไปก่อนเราเก็บแรงไว้ตอนที่เราออกจากบ้านได้เมื่อไหร่ก็คือเต็มที่เนาะฮึบฮึบฮึบไว้ <laughs> โอ้วันนี้แสงดีแฮะ กระทบพื้นเลย
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up?
ไม่สวย
Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I
เปลี่ยนผ้าปูที่นอนกันดีกว่า มันถึงเวลาสมควรแล้ว เป็นธีมสีฟ้านะคะ จากตอนแรกที่เป็นสีม่วงเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้ว ไม่รู้ว่าเราเคยแนะนำไปหรือยังเกี่ยวกับเรื่องปลอกหมอนนะคะ เราอะทุกคนไปซื้อปลอกหมอนขนห่านเหี่ยขนห่านเทียมมาจาก Shopee นะคะ เราชอบนอนหมอนนิ่มๆไง มันก็เลยกลายเป็นหมอน extra soft นิ่มยวบกับหัวมาก เราชอบมาก เผื่อใครสนใจเดี๋ยวเราแปะรายละเอียดไว้ให้ นอนสบายมากทุกคนน้องแบบยวบยาบ
Not gonna rush now, never gonna rush now. My life's in a slow mo, always in a slow mo. I still show up on time.
สีน่ารักมาก เข้ากับชุดณวันนี้เลย เราควรจะปูผ้าปูที่นอนใหญ่ก่อนเนาะ โหสีมันฟ้าฟ้าเนาะ
Hold on a second, I love this.
ตึงเป๊ะเลยจ้า
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute.
แง่ทุกคนน่ารักไหมดูน้องสิ <laughs> ทิ้งตัว เฮ้ย ดีมากเลย ทุกคนแล้วแบบช่วงนี้อยู่บ้านใช่ปะมันก็ต้องอยู่เลยเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยได้พักอะเพราะมันก็ต้องทำนู่นทำนี่ทำงานตลอดอยากมีสักวันหนึ่งที่แบบ ได้นอนเฉยๆอยู่บนห้องทั้งวันแล้วก็ดูซีรีส์ทั้งวันแล้วก็จะเอาป๊อปคอร์นขึ้นมากินลองจินตนาการภาพที่ได้นอนอยู่ข้างบน แล้วก็ได้ดูซีรีส์โดยที่ไม่มีกล้องอันนี้อยู่ มันก็จะเป็นอะไรที่ดีงามมาก คัดจมูกเชียวตอนนี้ ตี 4:30เราตื่นมาทำงาน เรานอนดึกทำงานไม่ได้ ไม่ไหวจริงๆ ขอคารวะคนนอนดึกทุกท่าน ดิฉันขอตื่นเช้าแทน นี่คือ workstation ของเรา แค่คลิปนี้ออกสินค้าใหม่ของเราน่าจะออกแล้วเหมือนกันนะ ตอนนี้กำลังทำ artwork ให้ร้านอยู่นะคะนี่ Study Planner เล่มใหม่ของร้าน The Butter and Scott Con แล้วนะคะ ทุกคนสามารถไปติดตามกันได้จะแปะลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะสำหรับน้องๆที่กำลังเปิดเทอมเลยทำไว้ให้ครบทุกอย่างแล้ว เสร็จแล้วทุกคน สามารถไปช้อปปิ้งกันได้นะคะ สายจดอะไรต่างๆ เพราะว่าน่าจะใกล้เปิดเทอมกันแล้วก็สามารถทำ Study Planner สำหรับการเรียนได้นะคะ เยี่ยมมาก นี่คือบังเกอร์ของการสเปรย์เรานะคะ นี่ทุกคนเสร็จแล้วเป็นสีเหลืองที่สวยมาก ไม่เหมือนกับว่าน้องเคยเป็นสีชมพูมาก่อนเลย เราจะมาเปลี่ยนอันนี้กันเพราะว่าสีมันไม่สวยเลย เป็นครั้งแรกที่ซื้อของ Shopee แล้วรู้สึกว่าผิดหวัง เพราะมันไม่ตรงปกอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันใน Shopee นะ บางมินิมอลมาก แต่ความเป็นจริงที่ซื้อมาคือมันใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นไม้ของอีเกียที่ซื้อมาเปลี่ยน แล้วก็อันนี้ก็เป็นผ้าของอีเกียเหมือนกันนะจ๊ะ เฮ้ย ให้ตายสิ ติดแม่งนี่เลย เดี๋ยวเราจะมาติดอันนี้กัน อันนี้ก็เป็นของอีเกียเหมือนกัน แกะยังไงให้มันไม่ลอกออกมา เอ้ย แกะยังไงให้มันไม่เป็นขุย เป็นละหนึ่ง <gasps> no นี่คือสภาพล่าสุด เยี่ยมมาก ทุกคน เตาผิงมาแล้ว เตาผิงที่มันเป็นเหมือนที่เขาขายในเนี่ยอะไรนะ ในไอจี รบกวนนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย โอ้อันนี้ โอ้ นอน ฮัลโหลน้องจีฮัลโหล โอ้ยอย่างงับหูกัน นี่มองพี่สิ คิดถึงพี่ไหม ฮัลโหล ถึงเวลาได้ใช้น้องเลมตันแล้ว ว้าว ปิดไฟดีกว่า เฮ้ย ทุกคนมันจะขึ้นเป็นวงนี้เลย <gasps> โอ้ my god ใช้ได้จริงๆด้วย เลิศอ่ะ ปรับความสว่างได้ด้วยนะ มีเป็น color ด้วย <sighs> สุดยอด มันเลยครับ เฮ้ย อันนี้ เปลี่ยนจากหม้อเป็นกระทะเนาะ เพราะเดี๋ยวจะทำไข่ดาว ระดับความสุกใช่ไหม ระดับความร้อนต่างหากไม่ได้ความสุกจ้ะ เนียนสวยนุ่มนิ่ม จานมันเล็กไปสินะ <laughs> เข้ามาลูกมา ได้เวลาดูดฝุ่นบ้านแล้ว เราไปซื้อกล่องอีเกียมาเพราะว่าจะเอามา customize ตรงนี้ซะหน่อย เพราะมันไม่มีความเป็นระเบียบใดๆเลย สายเสยมันช่างเยอะเหลือเกิน อ้ายได้ อยู่บ้านนี่มันมีอะไรให้ทำตลอดจริงๆนะ ทำงานเสร็จใช่ปะก็ไปทำนู่นทำนี่ จัดนู่นจัดนี่ ส่วนพวกเครื่องเขียนก็คือมันไม่เคยหมดไปจากชีวิตเราเลย แล้วก็มันก็ไม่เคยเป็นระเบียบสักทีเลยจริงๆ อันนี้เป็นกล่องที่ได้จากอีเกียเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เป็นแบบมีฝาปิด อร่อยมากเพิ่งเคยกิน มันคืออะไรนะ อร่อยมาก เจ้า เก็บได้หมดเลย แต่ตอนแรกเราคิดว่ามันน่าจะมีพื้นที่เหลือ <laughs> สำหรับบรรดา Post-it แต่กลายเป็นว่าน้องไม่เหลือแล้ว แต่เราคิดว่ามันเก็บได้ดีเลยทีเดียว เดี๋ยวไปซื้อมาอีกกล่องหนึ่งดีกว่า จะได้มาเก็บ Post-it แล้วการที่มันเป็นสีขุ่นแบบนี้นะทุกคน มันจะแบบดีมากนะ รู้สึกว่าถ้าเกิดเราไปวางที่ไหนอะเวลามันเป็นขุ่นอะมันจะไม่ค่อยเห็นของข้างใน มันก็เลยจะดูคลีนสวยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เฮ้ยทุกคนแว่นมาแล้วเร็วมากเลยอะแค่2วันเอง เรามาลองกันเถอะ ไหนมาลองกัน แค่ถุงก็สวยแล้วว่าน่าประทับใจมากเลย เป็นคนแพ้แพ็กเกจจิ้งอะไรแบบนี้มากเลย อุ้ยดูกล่องสิสวยมาก เปิดยังไงจ๊ะ โอ้เป็นคนแพ้แพ็กเกจจิ้งอะมันมีนามบัตรหรืออะไร something ด้วยทุกคน อันนี้คือใบรับประกันฮะ ใบรับประกันต้องใส่แพ็กเกจจิ้งสวยขนาดนี้เหรอ ประทับใจมาก ถึงแว่นหรือยัง <gasps> กล่องใส่แว่นสวยมาก ดูแว่นกัน ดูแว่นกัน แค่แบบว่าขาวแว่นก็งามแล้ว <laughs> ขี้เหือะป่ะ ฉันเป็นคนขี้เหือะมากเลย Oh my god สวยมาก So cute นะ เราชอบอันนี้มากทุกคนที่มันยกตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็แบบมันไม่ได้ใหญ่เกินไปจนแบบเลยครึ่งหน้าเรามานะคะ รู้สึกว่าเป็นทรงที่เข้ากับหน้าเราที่สุด เลิศมาก อันนี้ของเรามันเป็นโปรกรอบแว่นฟรอนต์บวกกับเลนส์กันแสงสีฟ้าไซส์อะค่ะทุกคน ไซส์เขาเป็นเลนส์กันแสงสีฟ้าจากเยอรมัน ซึ่งคุณภาพเขาดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจแว่น อย่าลืมที่จะไปดูกับฟรอนต์ได้นะคะทุกคน มันจะแนบรายละเอียดไว้ให้นะคะ รักใน detail มาก รักใน packaging รักในทรงแว่น รักในบริการ 2 วันถึงแล้วเร็วมากเลย สวยมาก อีกทีหนึ่ง น่ารักเนาะ อุ๊ย ข้าวจีมาแล้ว ทุกคนฉันกลับบ้านมาดีใจไหม ดีใจไหมทีเล็ก พี่บี้ดีใจไหม ไม่มีใครสนใจฉันเลย อะไรแพรว่าจีกินทิชชู่
โอ๊ย
เอาเลยทีเล็กต่อว่าเขาจีเลย กินทิชชู่ไม่ดี ต่อว่าเลย อ้าวเสร็จแล้วเหรอไปว่าเขาอีกรอบนึงไป โอ้เมนูอาหารเช้าวันนี้วันอาทิตย์เป็นวันครอบครัวนะคะคุณแม่จะลงครัวแล้วก็ทำเมนูอาหารให้ทานอันนี้เมนูอะไรจ๊ะคุณแม่
ครัวซองซ่อนแอบค่ะ
น่ากินมาก
เดี๋ยวลองดูตอนอบเสร็จแล้ว
แล้วทำไมมาอยู่ในห้องครัวตั้ง4ตัวเนี่ยจะรอกินข้าวใช่ไหมเสียใจด้วยนะจะไม่ให้เธอกินอ่ะ เข้าใจไหม อ่ะขอให้เกาท้องให้อีก พอยัง อ่ะ อีกสักนิด ว้าว ว้าว ต้องทำนานไหมแม่
แป๊บหนึ่งค่ะ อย่านานเกินเดี๋ยวมันแข็งไม่อร่อย
หอมด้วย อุ๊ยเสร็จแล้วเหรอ ว้าว โอ้ thank you
พอพอพอ
แป้งที่เหลือจากเมื่อนานมาแล้ว อันนี้คือจะไม่มีการตวงไม่มีอะไรทั้งสิ้นเพราะว่ามันจะกินได้ปะ เสร็จแล้วเป็นเนื้อเดียวกันแบบว่านวลนิ่มเดี๋ยวจะเอาไปทำวาฟเฟิล นี่เราซื้อเครื่องทำวาฟเฟิลมานะคะมันเล็กแบบเท่ามือเราเองอะ
มันเหลวเลยปะเหลวไปมาก
ไม่เป็นไร โอ้ no แพรว่ามันไหลออกมา no น้องจะปริแตกไหม อุ้ยมันดำไปหน่อยไหมนะถ้าว่าเราใส่รสช็อกโกแลตไปปะเนี่ยแต่มันก็น่ารักดีนะ ไม่ได้ ไอติมอร่อยอยู่แล้วแป้งอ่ะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ การรีวิวเครื่องทำวาฟเฟิลค่ะ